สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดไพ่ในหัวข้อข้อความถึงคุณนะคะ ก่อนอื่นจะให้ Love Message Oracle Card แนะนำว่าสิ่งที่คุณควรจะรู้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณคืออะไร ในตอนนี้ผู้ที่รับฟังคลิปนี้อยู่นะคะ Reaching your goal บรรลุเป้าหมายของคุณทุกสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์จะปรากฏขึ้นในอนาคตอันใกล้ ให้คุณบรรลุเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จนะคะ ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์นี้ คุณจะสำเร็จได้เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายของตัวเอง ก็คือภารกิจของคุณนั่นแหละนะ ไพ่ใบต่อไปค่ะ Keep the door open เปิดประตูไว้ อย่ามุ่งความสนใจไปที่ประตูบานที่ปิดอยู่ จนมองไม่เห็นประตูที่เปิดรอคุณอยู่ Unbreakable Love ความรักที่ไม่สามารถแตกหักได้ คนในความสัมพันธ์ของคุณ หรือเป็นคนที่คุณมีประเด็น คนที่คุณรู้จักอยู่แล้วอะนะ ไพ่บอกว่าเขามีความรักที่จริงใจต่อคุณ คุณจะเอาชนะทุกอุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นได้ค่ะ Oh, love your shadow. Accept and work with the flaw in yourself and you can learn to accept others as they are. รักเงาของคุณ ยอมรับและจัดการกับข้อบกพร่องในตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้และยอมรับผู้อื่นอย่างที่เขาเป็น True love รักแท้ค่ะ This is the romance of a lifetime. True and lasting love is here for you. นี่คือความโรแมนติกของชีวิต ความรักที่แท้จริงและยั่งยืนอยู่ที่นี่เพื่อคุณแล้ว คุณรู้จักเขาแล้ว เนี่ย คุณรู้จักเขาแล้ว แต่อาจจะมีประเด็นในเรื่องของการไม่เข้าใจกัน ตัวตนของกันและกันความแตกต่างนะคะ อย่างที่ไพ่บอกว่า love your shadow love your shadow ทำงานกับเงาของคุณนั่นแหละ เป็นคนที่จะต้องเรียนรู้กันไป เป็นคนสองคนที่จะต้องปรับความเข้าใจ ปรับตัวเข้าหากันเรียนรู้กัน เพราะใครคนนี้มีความรักให้คุณแบบหมดหัวใจเลยอะ อีกอย่างหนึ่งนะในประเด็นนี้นะคะ เป้าหมายในชีวิตนั้นสำคัญมากๆเลยนะ ไพ่กำลังจะสื่อสารกับคุณในเรื่องของความรักที่จะสำเร็จ หลังจากที่คุณบรรลุเป้าหมายของคุณแล้วอะ reaching your goal อะค่ะ Everything you want from this connection will manifest in the near future เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณที่เข้าชมคลิปนี้ โอ้ แนวทางใหม่ แนวทางใหม่ คุณอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่า หรือมีโปรเจกต์อะไรที่คิดที่อยากจะทำประตูสู่ศักยภาพค่ะ potential gateway การเสริมพลัง empowerment คุณเป็นผู้นำนะเนี่ย คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำนะคะ และจัดการกับสิ่งเก่า clear clear out the old goodbye old hello new นะคะ say hi เลยสิ่งใหม่ๆ และใต้สำรับค่ะ contemplation การไตร่ตรอง Reconsider พิจารณาดูอีกที ไตร่ตรองดูอีกครั้งนะคะ เหมือนกับที่ไพ่ใบ Keep the door open บอกคุณว่าให้คุณนั้นโฟกัสไปที่ประตูที่เปิดอยู่ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรกับสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆที่ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เรามาดู Black Box กันดีกว่า ว่าอยากจะบอกอะไรคุณ ข้อความที่คุณควรที่จะได้รับรู้การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะ ใบแรก Hammock ค่ะ Taking a vacation physically and wow mentally นะคะ ไพ่บอกว่าคุณกำลังจะได้ไปท่องเที่ยวในเร็วๆนี้ระยะใกล้นี้เลยนะคะ โอ้ไพ่ใบนี้ไพ่นกฮูกค่ะ Good advice from a wise person คือไพ่ก็อาจจะบอกว่าคุณกำลังได้รับสิ่งดีๆจากคนที่ถูกต้องว่างั้นเถอะ หรือคุณกำลังจะได้ไปปรึกษา คุณอาจจะเจอใครรอบข้างคุณที่เขาให้คำปรึกษาคุณได้ รอบข้างคุณอาจจะมีหนึ่งคนที่คุณสามารถไว้ใจนะคะ แบบนั้นเลย ชึบ Angel ค่ะ โอ้ Spiritual Guidance Protection from Harm ค่ะ Angel บอกว่าคุณมีคนที่ปกป้องดูแลคุณอยู่ คุณเป็นที่รักของเหล่านางฟ้าและทูตสวรรค์ คุณได้รับคำแนะนำดีๆนะคะ จากคนที่ถูกต้องและคุณมี Guidance Angel นะคะ คอยปกป้องดูแลคุณอยู่ และไพ่ใบนี้ค่ะ Broken Rings โอ้ แหวน แต่เป็นแหวนที่แตกออกนะคะ Parting of the way it either romance or business ไพ่นั้นบอกว่าสิ่งเก่าๆที่เคยแตกหักไป สิ่งที่เคย broken แตกหักพังไป เนี่ย มันเป็นกฎที่จะต้องเกิดเนี่ย Gabriel นะคะ Evolvement with the law นะ ไพ่บอกว่ามันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่า by the book อะมันเป็นเส้นทางที่จะต้องเกิด มันเป็นสิ่งที่จะต้องกำเนิดเพื่อชะล้างสิ่งเก่าๆ เตรียมตัวต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เรามาดูกันหน่อยว่าข้อความจากคุณนะคะ ข้อความถึงคุณ เหมือนกับว่า higher self อยากจะบอกอะไรคุณสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย spiritual guidance เนี่ยนะคะ มา สิ่งที่คุณจะได้รับ clarity ค่ะ ความกระจ่าง ทุกอย่างจะเคลียร์แบบ communicate clearly ทุกอย่างจะเห็นได้โดยเป็นประจักษ์อะนะ คุณดูนะตาที่สามเปิดแล้วด้วยนะคะ love สิ่งที่คุณกำลังจะได้คือหนึ่งเลย ความกระจ่าง ความชัดเจนและความรักนะคะ duality นะคะ การรวมเป็นหนึ่ง duality สองคนนะนี่ dual เนี่ย transition การเปลี่ยนแปลงค่ะ และ energy นะคะ ก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณนั้นมีความกระปรี้กระเป๋ามากขึ้น ตัวเรานั้นมีอะไรที่จะต้องพิจารณาในการเปลี่ยนแปลง นิสัยส่วนบุคคลหรือมีพฤติกรรมอะไรที่เราอยากจะเปลี่ยนจากเล็กๆน้อยๆไปก่อนก็ได้ค่ะ หรืออาจจะกินอาหารให้มี ประโยชน์มากขึ้น ตื่นเช้ามากขึ้น เก็บที่นอนอะไรแบบนี้ ทำให้มันเป็นวินัย ทำนิสัยทีละนิดทีละนิดเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปประมาณนี้ค่ะ นิสัยเล็กๆน้อยๆที่เปลี่ยนในแต่ละวันนี่แหละ ก็จะเปลี่ยนตัวเราเองด้วยให้ไปอยู่ในทิศทางที่คู่ควรนะคะ อย่างที่บอกว่าให้คุณพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี หรือสร้างมันขึ้นมาจากตัวคุณเอง แล้วคุณจะเติบโตอย่างงดงาม แนวทางหรือ สิ่งที่ ดีกับคุณนะคะ ไม่ว่าคนที่อยู่รอบกายคุณหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้พบได้เจอในอนาคตข้างหน้า เรามาดูกันซิว่าสิ่งใดที่จักรวาลอยากบอกกับคุณ ข้อความจากจักรวาลถึงคุณค่ะ หรือใครก็ตามที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ คนที่ชมคลิปนี้เนาะ แต่มี to love ด้วยนะเนี่ย มี to love มี love นะคะ มีสิ่งที่อยากจะสื่อสารด้วยนะ มาเลย ใบแรก Page of Cup โอ้ ไพ่ใบนี้ การตามง้อ การขอคืนดี การขอคืนดีจากความรัก The Lover ใช่เลยนะคะ การขอคืนดีจากคนรักของคุณนั่นแหละนะ มีคนอยากง้อคุณอ่ะ เนี่ย คิงเหรียญ เขายังรักคุณหมดหัวใจเลยนะคะ รักคุณคนเดียวไม่เปลี่ยนแปลง ในตอนนี้สถานการณ์ของเขานั้นยากลำบากเหลือเกินนะคะ ยากจังเลยอ่ะนะ เป็นสถานการณ์ของคนที่กำลังต่อสู้อยู่ในหนทางของตัวเอง ไม่ว่าจะ มันจะยากแค่ไหนจะดูสิเขายืนอยู่คนเดียวนะเนี่ย เขามีเพียงคุณที่เป็นแรงบันดาลใจที่เขาอยากจะกลับไปง้อ เนี่ยคือความน้อยใจค่ะ ไพ่ห้าถ้วย ความน้อยอกน้อยใจ ความเสียใจ ผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของอดีตต่างๆ ที่อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่ปรารถนา ไม่ตรงใจอย่างที่ต้องการ ในตอนนี้คนคนนี้ทำงานหนักมากเลย ทำงานหนักมาก หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะ เพื่อเอาชนะอุปสรรค มีอุปสรรคที่กำลังจะต้องฟันฝ่า แต่สุดท้ายจะได้ ความสำเร็จดี Temperance ค่ะ เร็วๆนี้จะมีการเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การปรับความเข้าใจ โอ้ คนคนนี้รักคุณจริงๆนะเนี่ย มาทั้งหนึ่งนะคะ มาทั้งหนึ่งเลยที่เป็นคิงเหรียญและสองคิงถ้วยนะคะ รักคุณสุดหัวใจและต้องการเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ Ten of Cups เขาคนนี้กำลังจะ take action เนี่ย เนี่ย เร็วๆนี้เลยนะคะ ไพ่ทาโร่ออกมาบอกเลยว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้คือหนึ่งเลยนะ ในเรื่องความรักนี่เด่นชัดมากเลย เรื่องการงานที่หนักหน่วงอยู่นี้มันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นสถานการณ์ของทางฝั่งหนึ่งอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เขากำลังต่อสู้เพื่อฟันฝ่าอุปสรรคอยู่ ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยคือไพ่ของการตามง้อ การขอความรัก การคืนดี การปรับความเข้าใจ คำขอโทษ เขาอยากจะขอโทษคุณนะคะ ก็มองว่าเป็นคนที่มีประเด็นกันนั่นแหละนะ ในตอนนี้คนคนนี้เขาต้องการที่จะไปต่อความสัมพันธ์ เก้าไม้เท้าคือความมุมานะก็ได้ ความมุมานะการปกป้องการต้องการเอาชนะอุปสรรคต่างๆ การปรับความเข้าใจ พวกคุณน่าจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่ ถกเถียงกันหรือเป็นเรื่องที่ เคลียร์กันได้นะนะ เป็นเรื่องที่เคลียร์กันได้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต ไม่ใช่เรื่องมือที่สาม คลิปนี้ไม่ใช่คลิปของ third party นะคะ เป็นคลิปของคนที่ต้องการที่จะง้อกัน ต้องการที่จะเอาใจใส่ดูแลกัน อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ ไม่อยากให้ความรักจบลงนะคะ เป็นอะไรที่เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยนั่นแหละนะ เรามาดูกันซิว่าใครเอ่ย คนนี้ เขาจะทำอะไรต่อไป คนคนนี้กับคุณนะคะ เออเป็นคนที่ฝันถึงคุณบ่อยๆ หรือช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะมีความฝันถึงกันบ่อยมากๆเลยนะ พระแม่บอกว่าพรที่คุณไปขอมานะคะ ท่านรับรู้รับทราบนะคะ คำอธิษฐานของคุณนะคะ ท่านรับรู้ นี่ไง คนที่มีปัญหากันจริงๆ คนที่ไม่ลงรอยกัน คนที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันในตอนนี้ ให้คุณรักตัวเองก่อน แม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นปลายทางจะลงเอยอย่างไรนะคะ แต่ให้คุณรักตัวเองให้มากๆ นี่มีแต่พลังงานของ ฝ่ายหญิงขึ้นมานะ Unity การหลอมรวม รวมเป็นหนึ่ง หนึ่งเดียวกัน เหมือนกับว่าคนที่คุณขัดแย้งด้วย คนที่คุณมีปัญหาด้วย ก็คือคนที่คุณจะได้ลงเอยเป็นครอบครัวด้วยนั่นแหละ Unity การรวมเป็นหนึ่ง สอง รวมเป็นหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะ ให้คุณนั้นดูแลตัวเองดีๆ อาจจะไม่ใช่เวลาที่จะได้มาปรับความเข้าใจกัน แต่ว่าช่วงเวลาที่ เงียบหายกันไป หรือช่วงเวลาที่มีปัญหากันเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้รู้ว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ย ปัญหานั้นเกิดจากการที่เราไม่เข้าใจกัน หรือว่าต่างคนต่างเอา อารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่ เอาชนะอุปสรรคได้ จากอะไร จากการลดอีโก้ลง หรือว่าจะปล่อยมือกันไปนะคะ อุปสรรคนี้อย่างที่บอกผ่านไปได้แน่นอน เพราะไพ่หนึ่งดาบเนี่ยออกมา confirm เลยว่ายังไงยังไงพวกคุณนั้นน่ะ ก็จะต้องมีการได้ปรับความเข้าใจกัน The Temperance นะคะ เรามาดูกันซิว่าข้อความถึงคุณมีอะไรอีกนะคะ ข้อความที่คุณควรที่จะได้รับรู้รับทราบ คือพยายามอ่านให้ครอบคลุมนะทุกอย่างเลย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความรัก แล้วก็ข้อมูลข่าวสารที่คุณควรที่จะได้รู้นะคะ แต่ในตอนนี้เนี่ย มีคนที่เขาอยากจะง้อคุณจริงๆเลยนะ เรามาดูกันต่อเลยไพ่อยากจะบอกอะไรอีกสรุปเรื่องราวของคุณข้อความถึงคุณค่ะ โอ้ The Devil The Devil ใครคนนี้เขาหลงเสน่ห์คุณลุ่มหลงคุณมากๆเลย นะคะ มีความหลงไหลคุณ มีความเสน่หาคุณ หวงแหนคุณสุดๆ เป็นคนที่ในตอนนี้อาจจะไม่ได้คุยกันนะเนี่ย นิ่งๆกันไป หยุดนิ่งๆอ่ะ อยู่นิ่งๆกันไป ไม่ได้ take action ความรักไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่เชิงว่าจะเลิกลากัน แต่ว่ามันเป็นความรักที่หยุดนิ่งกันไปอะนะคะ The World คนทางไกล คนต่างชาติ ชาวทางไกลนะคะ คนที่อยู่ไกลนั่นแหละนะคะ ส่วนใหญ่ที่รักที่มีปัญหาเนี่ย ก็จะเป็นคนทางไกล เพราะถ้าอยู่ใกล้กันก็คงไม่มีปัญหาหรอก นะคะ The High Priestess ความรักที่สามารถรับรู้ถึงความรู้สึกหัวใจกันได้ และมีความหลงใหลกันขั้นสุด พวกคุณอาจจะเชื่อมต่อกันแล้วทางกายภาพเป็น physical touch อะเป็นเหมือนกับคนที่อยู่ไกลกัน แต่ว่าสามารถรับรู้ได้ว่าเขามากอดคุณ เขาอยู่เคียงข้างคุณ เขามาใกล้ๆคุณแบบนั้นเลย นี่ไง ไพ่การ take action เนี่ยมาจริงๆนะ มาเร็วด่วนมาเลยนะคะ เขากำลัง take action นะเนี่ยกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แบบที่ มันเร็วอะเร็วมาก ใต้สำรับ judgment นี่ไงคะ การขอโอกาสครั้งที่สอง การหลุดพ้นจากวิบากกรรม judgment และ devil คนคนนี้หลังจากที่เขาหลุดจากสิ่งที่เขาเผชิญอยู่นะ ในตอนนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่รักที่หยุดนิ่งไปหรือสถานการณ์ชีวิตเขาที่มันนิ่งเงียบไปเนี่ย เขาจะ take action ทันทีเลยนี่ คนไกลเห็นไหม the world แล้วก็การ take action เขาจะมาหาคุณนะคะ เรามาดูกันว่า ข้อความถึงคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณจากนี้คืออะไร Bouquet โอ้ การเซอร์ไพรส์ คุณกำลังจะได้รับช่อดอกไม้ค่ะ ของขวัญช่อดอกไม้และคำสัญญา ไพ่ใบนี้ คำสัญญา สิ่งต่างๆที่เคยสับสนจะหมดไป ฟ้าหลังฝนย่อมมีสายรุ้งเสมอ และนี่ค่ะ community งานเฉลิมฉลอง งานเลี้ยง งานจัดเลี้ยงและคำสัญญานั่นคืออะไรเนี่ย นะ เหมือนงานมงคลพิธีเลยนะคะ งานวิวาห์เล็กๆ จัดเล็กๆ ขึ้นมาแบบนั้นได้เลยอะนะคะเออ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นข้อความที่คุณควรจะรู้นั่นคือให้คุณ เตรียมตัวรับการเซอร์ไพรส์เนี่ย จะมาอย่างรวดเร็ว มาดูกันหน่อยไหมว่าข้อความที่เขาอยากบอกคุณนั้นคืออะไร ข้อความ จากใครคนนี้นะคะ มาดูว่าเขาอยากบอกอะไรคุณ We need let each other go เราคงต้องปล่อยกันไป นี่ไง เป็นสถานการณ์ของคู่รักที่ตอนนี้ปล่อยมือกันไปแล้ว ไม่ได้คิดจะสู้ต่อในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ ปล่อยมือจากกันไป เราทั้งคู่ต้องได้รับการเยียวยานะคะ ฉันรู้สึกเสียใจกับคำพูดและการกระทำที่ฉันได้ทำและพูดกับเธอ อืม ฉันคิดถึงเธอมากๆ ความคิดนี้ทำให้ฉันกลัว ความสัมพันธ์ของเรานั้นช่างซับซ้อนและมีปัญหาอื่นๆที่เกินจะควบคุม Our connection is complicated. There are issues out of control. อืม คนนี้เขารู้สึกอ้างว้างเมื่อไม่มีคุณนะ I feel empty without you.
เขาปะเอ่อปรารถนาคุณมากๆเลยนะ ปรารถนาคุณมากแต่เก็บซ่อนอารมณ์มาไว้นะคะ I hide a true desire for you ทุกอย่างนั้นหมุนไปเร็วมากๆ เกิดขึ้นแล้วจบลงทุกอย่างรวดเร็วมากเลย จนเขาไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่แท้จริงได้ยังไง เขาไม่รู้เลยว่าความรู้สึกเนี้ยที่เกิดขึ้นแล้วจบลงเนี่ย เขาจะเชื่อได้ยังไง เพราะมันรวดเร็วมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่มีใครเปรียบเทียบคุณได้เลย No other compares to you คุณคือคนที่ดีที่สุดที่เขาเคยพบเจอ ไม่มีใครเปรียบเทียบคุณได้เลยอะ และเขาเสียใจ คนคนนี้เขากลัว เขากลัวที่จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน เพราะเขาเคยเจ็บมาก่อน เป็นปมในอดีตของเขานะคะ ใต้สำรับ เขาเสียใจที่เขาทำทุกอย่างพัง เขาอยากให้คุณให้อภัยเขาค่ะ Please forgive me I know I mess up และใต้สำรับนะคะ I never expect to fall in love เขาไม่เคยคาดหวังเลยว่าเขาจะตกหลุมรักได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครคนนี้เป็นคนที่วิ่งหนีคุณไป เป็นคนที่ตกหลุมรักคุณอย่างหมดหัวใจถอนตัวไม่ขึ้น แต่เขากลัวน่ะ เป็นคนที่มีปมอดีตนะคะ มีความรู้สึกที่อยากจะมีความรักแต่กลัวว่าจะเจ็บเหมือนที่ผ่านมา เรามาดู Angel อยากบอกอะไรคุณ ข้อความจาก Angel ถึงคุณ เพื่อสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตเหตุการณ์เหล่านี้จึงจำเป็นจะต้องเกิดนะคะ Wait การรอคอย เวลาเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างดีเลยว่าความรักเนี่ยจริงแท้แน่นอนแค่ไหน ให้คุณคงความเป็นบวกเข้าไว้นะคะ Remain positive อย่าคิดว่าเขาไม่รักคุณ อย่าคิดว่าเขาเปลี่ยนใจไป ให้คุณนั้นมองความรักครั้งนี้ในแง่บวกอยู่เสมอ ไพ่ใต้สำรับ look for a sign ให้สังเกตที่สัญญาณ ตัวเลข Angel Number ต่างๆ คือการบอกรักจากเขานะคะ หรือสังเกตสัญญาณเตือนก็คืออาจจะเป็นที่เด่นชัดเลยไม่ต้องไปหาความหมายก็คือข้อความจากเขานั่นแหละนะ เพราะมาขึ้นตรงกับไพ่ Garden พอดีเลย ก็คือไพ่ Garden เนี่ยคือการติดต่อสื่อสาร Community อะนะคะ การสื่อสารมาทางโลกโซเชียล ไพ่ Cosmic อยากจะบอกอะไรคุณ ไพ่ใบนี้ร่วงมาเลย Love Spell ค่ะ คำสารภาพรัก เนี่ย มีคนกำลังจะมาสารภาพรักกับคุณนะ สารภาพรักสารภาพความในในใจนะคะ และคนที่เคยโกหกคุณนี่แหละ หรือคนที่เคยบอกรักคุณแล้วก็เหมือนกับพูดจริงหรือเปล่า คนที่คุณเหมือนกับจะเชื่อได้ไหม หรือเชื่อไม่ได้อย่างไร Gold digger that want your money being used คนที่เคยพูดคำว่ารักกับคุณแล้วก็หลอกเงินคุณไปก็เป็นไปได้นะเนี่ย Love spell liar แล้วก็ gold digger นะคะ สุดท้าย Patience ค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยจะประสบความสำเร็จ นี่ถ้าคุณรอเรื่องเงินนะเนี่ย ถ้ามีเรื่องเงินที่ว่ามีใครมาแบบบอกรักคุณเพื่อหลอกลวงเอาเงินคุณไปเนี่ยเนี่ยตามอ่านตามไพ่เลยนะ อีกไม่กี่เดือนเนี่ยคุณจะสมหวังปรารถนาที่คุณรอคอย ก็น่าจะเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย date night เห็นไหมคะ จะมีการนัดพบเจอกันออกเดทกันนะคะ ประมาณนั้นน่ะนะคะ อีกไม่กี่เดือนนั้นรอได้เลย เรามาดูกันแบบชัวร์ๆเลยไหมว่าสิ่งที่คุณปรารถนาจะสมหวังเมื่อไหร่อย่างไร โอ้ใบนี้ time has been delay หงายออกมาค่ะ แล้วก็ not anytime soon อาจจะยังไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะคะ แล้วเวลาอาจจะ late ไปนิดนึง delay ไปหน่อยนึงนะคะ ดูใต้สำรับหน่อย ให้อดทนอีกสักนิดนึงไพ่บอกให้คุณอดทนอีกสักนิดนะคะ เราลองดูซิอีกหนึ่งใบ Re for refocus and stop waiting for it มีคนที่อาจจะผิดหวังนะ มีกลุ่มที่ผิดหวังนะคะ อาจจะไม่ได้สมความปรารถนาใดๆทั้งสิ้น และอืม let's go off it for now แล้วก็กลุ่มที่จะสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องสิ่งที่รอคอยที่จะได้กลับคืนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เพราะว่าเนี่ยคำว่า patience ออกมาหลังจากคำโกหกแล้วก็เรื่องการเงินนะคะ เออ ก็ประมาณนี้ แต่ละชะตาของคนแต่ละพฤติกรรมแต่ละสิ่งที่แสดงออกไปนะคะ ว่าจะพบเจอกับอะไรสถานการณ์ไหน นั่นก็หนึ่งเลย ไม่ใช่แค่โชคชะตาหรอกก็ต้องใช้ปัญญาด้วยนะคะ ในการดำรงชีวิตเนาะ ความไม่ประมาทนะคะ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ยังชีพด้วยความไม่ประมาทเสมอนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไรต่อไป สิ่งดีงามใดๆจะเกิดขึ้นทางเดินแคบก้าวไปอย่างมีวิจารณญาณนี่ไงเห็นไหมไพ่ยังบอกเลยอะให้คุณมีวิจารณญาณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับชมคลิปนี้หรือการพูดคุยสื่อสารกับผู้ใด ใครที่มาพูดมาสื่อสารกับคุณ คุณก็ต้องใช้เขาเรียกว่าทั้งตรรกะก่อนในตอนแรกก็คือปัญญาความคิดนะคะ ว่าสิ่งเหล่านี้มันจริงหรือเปล่าลองพิจารณาตรองดูนะคะใช้ใช้ใช้หัวใจที่หลังใช้สมองก่อนเลยอย่างแรกนะคะ เพราะบางครั้งบางทีอะไรที่มันเกิดขึ้นรวดเร็วปุบปับอาจจะทำความวินาศให้เราไปอีกนานก็ได้นะ ถ้าเราใช้อารมณ์มากเกินไปนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเราขึ้นมาใกล้ๆไพ่ Devil เลยไพ่ Devil เป็นไพ่ของคนที่ใช้อารมณ์เป็นหลักบางที การที่มีความรู้ในเรื่องบางเรื่อง หรือใช้หัวใจน้อยลงกับเรื่องที่ยังไม่มั่นใจอะนะคะ มันจะทำให้เรารอดพ้นจากอุปสรรค อย่างคำสุภาษิตที่เขาบอกว่ามีความรู้เนี่ยเหมือนมีทรัพย์นับแสน มีปัญญาเหมือนมีมหาสมบัติอยู่นับแสนล้านเลยนะคะ ความรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระนี่แหละสำคัญเลยนะคะ breaking through ทำลายเส้นทาง ความก้าวหน้าอยู่ใกล้แค่เอื้อม In the flow ทุกอย่างอยู่ในกระแสนะคะ คุณถูกปกป้องเอาไว้แล้วนะ ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ everything is smooth sailing และทั้งหมดเป็นไปได้ เลือกเส้นทางเดินของคุณเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนนะคะ จะสมหวังทั้งสิ้นทั้งปวงเลย อย่างแรกเลยเนาะ แปลกใจมากเลยอะ่ะ บางครั้งเจออะไรแบบที่ควรที่จะหาที่ปรึกษาแต่กลับไม่ปรึกษาใครเลยนะ แต่พอเกิดความเสียหายขึ้นมาก็หาทาง ที่จะออกจากปัญหาได้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วปัญหามันก็อยู่ตรงทางเข้านั่นแหละ คือตัวเองคือความคิดน่ะนะคะ ทีนี้ก็อย่างที่บอกเนาะ ใต้สำรับมา ผู้รักษาลึกลับพลังงานการรักษาไหลผ่านตัวคุณ คุณมีพลังงานการเยียวยารักษานะ คุณมี Guardian Angel ภายในตัวนะคะ ใช้พลังงานนี้ก็ได้เวลามีความคิดลบๆขึ้นมานะคะ ก็สร้างพลังงานแสงสีขาวขึ้นมารอบตัวคุณ แล้วก็ แผ่กระจายออกไป ส่งพลังงานคืนกลับไปที่จักรวาล ให้จักรวาลล้างสิ่งลบๆให้ แม้กระทั่งความคิดหรือ อารมณ์ อารมณ์ที่มันจรมาต้องตามไม่ทันนะ อารมณ์จรกับอารมณ์จริงนะคะ สิ่งไหนที่มันเกิดดับเกิดดับนั้นตามไม่ทัน เพราะบางทีมันแค่แวบเดียวเองชั่ววูบเดียว ความเสียหายก็เกิดขึ้นได้นะ อย่างที่บอกนะคะ อย่างที่เคยบอกไว้แล้วเนาะ ยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาให้คุณนะคะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะบางทีเนาะนะคะ ความรักคุณมีค่าแค่ไหน ชีวิตของคุณ การดำเนินชีวิตคุณนะคะ ต่างๆ นานาก็สมควรที่จะมี guideline นะคะ guidance นะคะ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่เราอยู่ในเส้นทางเดียวกันละ เป็นกระแส มันเป็นเรื่องราวที่ไม่บังเอิญอะนะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ